สวัสดีค่ะแปมโตโยต้าชัวร์อ่อนนุชค่ะวันนี้แปมพามาชมรถมีระดับค่ะโตโยต้า Innova ค่ะเป็นเกรดพรีเมียมเลยค่ะเครื่อง 2.8 รุ่น G ปี 2018 นะคะคันนี้เป็นเครื่องดีเซลค่ะมาแรงม้ามาถึง 174 แรงม้าเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมสเปครถภายนอกกันเลยนะคะ คันนี้ค่ะออกแบบด้วยดีไซน์ค่ะกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะเป็นแบบโครเมียม2เส้นนะคะเพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตในตัวมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้าค่ะและมีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้ออัลลอยค่ะคันนี้จะเป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะเพื่อความหรูหราและความปลอดภัยนะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และคันนี้มีการติดตั้งสเกิร์ตรอบคันค่ะด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะติดตั้งพร้อมไฟเรืองแสงนะคะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และมีสปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ สัญลักษณ์โลโก้เครื่อง 2.8 รุ่น G ค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมภายในนะคะจะเห็นความหรูหรายิ่งขึ้นเลยค่ะ คันนี้รถเดิมๆเลยนะคะเบาะยังเป็นเบาะผ้าค่ะมีการตัดเย็บอย่างปานีตและดูแลความสวยงามยิ่งขึ้นนะคะยังสะอาดสะอ้านและดูใหม่อยู่ค่ะ ภายในนะคะ พวงมาลัยคันนี้ค่ะจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ สวิตช์การรับสายโทรออกนะคะ คันนี้รถวิ่งไปแล้ว 141,259 กิโลเมตรค่ะ เครื่องเสียงค่ะจะเป็นแบบทัชสกรีนค่ะสามารถใส่ตัวเรื่องเล่น DVD ได้นะคะ ระบบแอร์จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ มีช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะคะเก็บของค่ะอเนกประสงค์ค่ะ ระบบเกียร์จะเป็นแบบ7 สปีดค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมแถวที่2นะคะ แถวที่2ค่ะ ความหรูหราและความอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นค่ะแถวที่2จะเป็นเบาะแบบแยกนะคะ มีที่ชั้นวาง นี่ค่ะรองรับน้ำหนักได้ถึง10กิโลนะคะ เบาะสามารถพับได้ค่ะ และเรามีแถวที่3ด้วยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์6ที่นั่งค่ะเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ระบบแอร์แถวที่2ก็จะมีแยกให้นะคะ ถ้าคนไหนที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องช่องแอร์ว่ากลัวข้างหลังจะไม่เย็นค่ะตรงนี้เรามีระบบแอร์ให้ค่ะ Stop เลยค่ะ หยุดเลย เป็นยังไงคะ รถระดับหรูเกรดพรีเมียมค่ะ Toyota Innova ค่ะ เครื่อง 2.8 รุ่น G ปี 2018 ค่ะ คันนี้พิเศษสุดๆ ค่ะ ที่ โตโยต้าชัวร์อ่อนขายอยู่ที่ 589,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับการรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลค่ะ นอกจากนี้ยังมีแคมเปญดีๆ รออยู่ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็แสนถูกค่ะ แค่ 1.29 เท่านั้นเอง สนใจมาชมรถมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะแปมรออยู่ที่โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชค่ะ